เอาล่ะตอนนี้นะคะมาต่อกันที่ภาพบรรยากาศค่ะ การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงบัลลังก์เมฆค่ะ บทเพลงประกอบละครฟอร์มยักษ์เรื่องบัลลังก์เมฆนั่นเอง ครั้งนี้นะคะได้เสียงร้องของซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างพี่เบิร์ดธงชัยมาถ่ายทอดด้วย จะเพราะแค่ไหนไปฟังค่ะ
เพื่อให้สมกับที่เป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีของช่องวัน งานนี้จึงได้รับเกียรติจากซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลของเมืองไทย พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมาถ่ายทอดน้ำเสียงในบทเพลงประกอบละครสุดอมตะบัลลังก์เมฆที่ได้เดินหน้าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกันไปแล้วเมื่อวานนี้ ที่นอกจากพี่เบิร์ดแล้วก็ยังมีทีมนักแสดงนำของบัลลังก์เมฆมากันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้รับบทปานรุ้งอย่างอ้อมพิยดา ที่มาพร้อมกับสามีทั้งสามหนุ่มสอนราม เต๋าสมชาย และมอสปฏิภาณรวมทั้งลูกๆทั้งสี่ของปานรุ้งได้แก่ GunNapatChannel มาร์ชจุฑาวุฒิ เจเจพิพัฒน์และเชอรีนนัจจารี ซึ่งพี่เบิร์ดยังแอบเผยว่าชื่นชอบบทเพลงนี้ตั้งแต่ได้ยินครั้งแรกเมื่อครั้งเป็นเวอร์ชันละครเวที จนถึงกับออกปากว่าขอเป็นคนร้องเพลงนี้เองในเวอร์ชันนี้ แถมงานนี้นักแสดงทั้งแปดต่างก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจไม่แพ้กัน ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดในครั้งนี้ค่ะ
พี่เบิร์ดอยากร้องมาก แล้วก็เป็นละครเรื่องหนึ่งที่พี่เบิร์ดไปดูตอนที่เป็นละครเวทีนะครับ ครั้งแรกนั้น มีความสุขมากแล้วก็ชอบเพลงนี้มากดนตรีเพราะมากคำร้องทำนองไปด้วยกันได้ แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างได้ได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดดีใจที่ เป็นเสียงเสียงหนึ่งครับที่มาช่วยอธิบาย character ของแต่ละคนครับคราวนี้พี่เบิร์ดเป็นคนร้องก็เลยเป็นคนที่เล่าเรื่องเป็น narrator นะครับไปมองไปว่าผู้หญิงคนนี้เจออะไรมากมายเหลือเกินเป็นเรื่องของการปลอบใจมากกว่าครับ ความชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ น้องสาวเล่นด้วยครับ แล้วก็เนี่ยน้องทั้งนั้นเลยครับน้องทั้งนั้นเลย ในฐานะพี่คนโตต้องมาลองครับ สนุกครับสนุกสนุกสนุกมากๆครับพี่น้องเจอกันสนุกครับ แล้วก็เป็นเกียรติกับเบิร์ดมากที่ที่ได้ใส่เสียง ของตัวเองลงไปในบทประพันธ์นี้นะครับ แล้วก็มีตัวแสดงที่ดีๆ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ หวังว่าแฟนๆของช่องวันคงจะมีความสุขกันครับ อยากให้ทุกคนได้ดูละครบัลลังก์เมฆครับ แล้วก็ เอ็ม วี บัลลังก์เมฆครับ น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Artist Artist Inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจของเราทุกคนกับละครเรื่องนี้ครับ
อดใจรออีกนิดก็จะได้ฟังกันแน่นอนทั้งบทเพลงบัลลังก์เมฆและมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ และที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดกับตอนแรกของละครเรื่องบัลลังก์เมฆซึ่งจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้แล้วคอละครช่องวันเตรียมนับวันรอได้เลยค่ะ
โอ้โห
สวมสวมสวมบทบาทอยู่สวมสวมบทบาทอยู่
เดี๋ยวนะหนูก็เลยจะโอ้โหหันมาอือหือ
เมื่อกี้เพลงเขาอลังการขนาดนั้น เราต้องรับวิญญาณมานิดนึง
ได้พี่เป้ได้ได้เป็นลูกคนไหน
เมื่อได้อยู่นะฮะโอ้ไม่รู้ว่า
นี่ให้เป็นลูกนะดีไหม
เป็นเป็นใครดีอ่ะ
เออ
เป็นน้องม้าจุฑาวุฒิ <laughs> เด็กสุดในนั้นแม่โอ้แต่แต่อย่างน้อยรู้สึกว่านี่คือละครฟอร์มยักษ์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆของปีนี้เลยทีเดียวนะฮะกับทางช่องวันของเราบัลลังก์เมฆนะครับแล้วก็สมจริงๆนะครับเพราะว่ามีพี่เบิร์ดมาลงเสียงให้แม่นะฮะต้องติดตามกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทั้งเพลงแล้วก็ทั้งละครนะฮะในวันที่
อุ้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบแปด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นี่เองครับ
อืม